Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know?
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าเนาะที่กำลังเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ช่องทาง YouTube แอมฟอร์ดโปรดีของแอมอยู่ตอนนี้นะคะ วันนี้เช่นเคยนะคะแอมกำลังเอารถยนต์ของ Ford นะคะ ในรุ่น XLT นะคะ ในชุดสีของสีขาว มารีวิวรอบๆคันให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันนะคะสำหรับชุดแต่งคันนี้นะคะแอมบอกลูกค้าก่อนนะว่าแอมแต่งให้ลูกค้าฟรีๆนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะคะ อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลนะคะ แอมก็ยังให้โปรโมชั่นลูกค้าทุกท่านแต่งฟรีเช่นเดิมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ จองผ่านช่องทางของออนไลน์นะคะ ปลอดภัย 100% ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งรอบๆคันของ XLT สีขาวคันนี้นะคะ ปี 2021 รอบๆกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะในโซนของด้านหน้าเนาะที่ลูกค้าเลือกชุดแต่งเองทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้า ตัวครอบกันชนหน้านะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกให้เราใส่เป็นกระจัง FORD นะคะ 3D นะคะ สีดำด้านตัดสีแดงด้วยนะจ๊ะ แล้วก็รวมถึงตัวกันชนด้านหน้าอันนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ปกติจะเป็นสีขาวล้วนนะคะ อันนี้แอมใส่สีดำครอบหน้าไปให้ด้วยนะคะ เพื่อให้รถดูดุมากขึ้นนะคะ สวยงามมากขึ้นจริง ๆ ด้วยนะคะ แล้วก็ครอบไฟหน้านะคะ อันนี้ที่เราใส่เพิ่มให้นะคะ รวมถึงบนฝากระโปรงนะคะ อันนี้เราใส่เป็นสกู๊ปนะคะ ทรงแรดให้ลูกค้านะคะ สีดำด้านตัดสีเงาสีขาวตัวรถนะคะ เรียกได้ว่าสวยงามมากจริงๆนะคะ สติกเกอร์ด้านข้างให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะ ในโซนของด้านข้างเราใส่เป็นซุ้มล้อให้นะคะ มีหมุดขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นหมุดหลอกทั้งหมดนะคะ ไม่มีการเจาะทำลายชุดสีตัวรถนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวแม็กยางแม็กยางอันนี้เป็น Maxxis Bravo 700 นะคะ ตัวแม็กเป็นแม็กของ Fuel นะคะ ลายดอกไม้ด้วยเนาะสำหรับแม็กยางนะคะ ลูกค้าเลือกได้ทั้งหมดนะคะ ว่าจะเอาขนาดเท่าไหร่นะคะ เอายี่ห้ออะไร สติกเกอร์ลายกราฟิกนะคะ อันนี้เราใส่เพิ่มให้ลูกค้าด้วยเนาะลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ ว่าจะเอาแบบไหนนะคะ มากกว่า 40 ลายที่เราให้ลูกค้าเพิ่มเนาะราวหลังคาค่ะ สีดำล้วนเช่นกันนะคะ ครอบมือเปิดเบ้ากันรอย อันนี้เราใส่เพิ่มให้ลูกค้าทั้งหมดนะจ๊ะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากได้โปรโมชั่นของรถคันนี้นะคะ แต่งฟรีนะคะ โปรดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ภายในช่องลูกค้าอยากได้คลิปไหนนะคะ อยากได้รถแบบไหนนะคะทักเข้ามาหาแอมดีกว่าเนาะคุยตรงๆนะคะ อยากได้ข้อเสนอแบบไหนทักเข้ามาคุยกัน ตัว roll bar หลังเหล็กของ Outlander นะคะ อันนี้ใช้งานได้จริง รับน้ำหนักได้จริง แล้วก็บรรทุกได้จริงด้วยนะคะ ด้านท้ายนิดนึงค่ะ ครอบไฟท้ายนะคะ ตัวนี้เราใส่เพิ่มให้นะคะ มีสติกเกอร์ Ranger แดงให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็รวมถึงตัวสติกเกอร์ฝาหลังเนาะลายล้อนะคะ ตัด Ranger แดงให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันด้านหน้าอีกนิดนึงนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากได้โปรแบบนี้อยากรู้ว่าตัวเองจะผ่านเกณฑ์เงื่อนไขของการดาวน์รถไหมนะคะ ประกอบอาชีพอะไรนะคะ เรายินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกเงื่อนไขนะคะ แค่ให้ลูกค้าโทรเข้ามานะคะ หรือทักเข้ามาในลิงก์ไลน์ของแอมได้นะคะ แอมยินดีที่จะตอบคำถามแล้วก็ให้คำปรึกษาทุกเคสเช่นกันนะคะ อยากได้ข้อเสนอไหนทักมาคุยกันดีกว่า คุยครบจบตรงทุกเงื่อนไขเนาะเดี๋ยวฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับชุดแต่ง Ford Ranger XLT ปี 2021 คันนี้นะคะ ราคาจำหน่ายติดไว้หน้าช่องให้
Did you get ready in the dark or something?
แล้วนะคะ อยากได้ชุดแต่งฟรีทักเข้ามาหาแอ มเลยเนาะ
'Cause you look like a beautiful nightmare.
เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะว่าเราจะเอารถสวยๆรุ่นไหนมาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันอีกนะ
Don't you know?
เดี๋ยววันนี้แอมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
I see you. Don't judge me. I just wish he knew.